รายงานมาตรวัดความมั่นคงทางอาหารหรือ ไอ พี ซี ของสหประชาชาติระบุว่าภาวะขาดอาหารแล้วก็ขาดแคลน ซึ่งแพร่กระจายไปยังค่ายผู้พลัดถิ่นอีกสองแห่งทางตะวันตก และบางส่วนทางตอนใต้ของซูดาน ทำให้ขณะนี้มีประชาชนมากกว่า หกแสนสามหมื่นแปดพัน คนกำลังเผชิญกับภาวะอดอาหารขั้นวิกฤต และอีก แปด ล้านคนกำลังเผชิญกับภาวะความไม่มั่นคงทางอาหารด้วย โดยค่ายผู้ประสบภัยสามแห่งในภูมิภาคดาฟูทางตะวันตกของซูดานกำลังเผชิญกับภาวะอดอยากนะคะ รวมถึงค่ายผู้ลี้ภัยซ้ำๆซึ่งเคยประกาศภาวะขาดแคลนอาหารไปแล้ว ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา รวมถึงหมู่บ้านชาวชุมชนผู้พลัดถิ่นบนเทือกเขานูบา ในรัฐคอร์โดฟานทางตอนใต้ของประเทศด้วย ระหว่างเดือนธันวาคมปีที่แล้วถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีการคาดการณ์ว่ามีประชากรถึง ยี่สิบสี่จุดหก ล้านคน หรือประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรในซูดาน เผชิญกับภาวะอดอยากอย่างรุนแรง ซึ่งถือเป็นวิกฤตทางอาหาร และเป็นโภชนาการที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นอกจากนี้พื้นที่อีก สิบเจ็ด แห่งในภูมิภาค และทางตะวันตกของซูดาน มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะอดอยาก หลังวิกฤตครั้งร้ายแรงลุกลามไปยังอีก ห้า พื้นที่ของภูมิภาคดาฟู รวมถึงค่ายอาบูชุกและอาสลาม ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่มีการสู้รบรุนแรงที่สุดค่ะ